สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เรามาเจอกันกับ อัญญาบอนสีอีกเช่นเคยนะคะสำหรับ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 25 แล้วนะคะสำหรับ EP แบ่งปันบอนสี เรายังคงแบ่งปันกันในราคาเบาๆเช่นเคย เป็นโปรเคลียร์ตู้ โปรเลือกหน้าไม้นะคะ มาแบ่งปันให้กับคุณลูกค้า ที่ยังไม่มีหรืออยากสะสมเพิ่มนะคะ EP นี้ ให้ไปในราคา 50 บาทกับ 79 บาทเช่นกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูหน้าไม้แล้วก็ บอนสีที่เรานำมาให้กับคุณลูกค้ารับชม กันเลยนะคะว่ามีต้นอะไรบ้าง ต้นนี้นะคะน้องมีชื่อว่าสตรอเบอรี่สตาร์ เชื่อว่าหลายๆท่านนะคะมีไว้ ครอบครองเป็นเจ้าของแล้วนะคะเป็นบอนใบกลมๆพื้นกระดูกสีเขียวจุดแดงนะคะ ทรงคอมแพคเตี้ยๆนะคะน่ารักน่ารักแบบนี้เลยสตรอเบอรี่สตาร์ให้ไปในราคา 50 บาทจ้า ส่วนต้นนี้นะคะก็ยังเป็นสตรอเบอรี่สตาร์แต่ว่าเขาจะมี หน้าแดงนะคะ พอดี EP นี้ขอสงวนสิทธิ์ที่2ต้นนะคะเพราะว่า เห็นแค่2ต้นนะคะสำหรับสตรอเบอรี่สตาร์หน้าชมพูให้ไปในราคา 50 บาทเช่นกันจ้ะ นี่นะคะเปรียบเทียบกันให้ดู อันนี้หน้าชมพูอันนั้นก็จะเป็นหน้าขาวชมพูอมชมพูเล็กๆนะคะ มีความสวย แตกต่างกันไปนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะน้องมีชื่อว่าขวัญดาว ขวัญดาวก็เป็น บอนสีทรงคอมแพคเช่นกันนะคะเขาจะเป็นฟอร์มใบดก เตี้ยนะคะไม่สูงมาก แต่เวลาเขากัดสีอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวสีแดงจุดๆอย่างเงี้ยเขาก็จะเยอะขึ้นแล้วก็กัดสีเต็มใบ นะคะ ขวัญดาวให้ไปในราคา 50 บาทจ้า เรามาดูกันที่กระถางนี้นะคะน้องมีชื่อว่าปีกกินนารี เดี๋ยวพอเวลาเขากัดสีหรือว่าอายุเขา โตเต็มที่นะคะ เนี่ยค่ะ กระดูกแล้วก็ พื้นใบเขาจะสวยมากๆเลยนะคะ เป็นบอนที่ใบเขาจะมีเสน่ห์น่าสะสมเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะเจริญเติบโตได้ดี ปีกกินนารีนะคะให้ไปในราคา50 บาทจ้า สำหรับต้นนี้นะคะน้องมีชื่อว่าทกลพเกียรตินะคะ นี่เลยเขาจะสีสวยมากๆเลยนะคะตามท้องตลาดยังอยู่ในราคาหลักร้อยอยู่นะคะทกลพเกียรติใน EP นี้ เท่าที่ แม่ค้ามองเห็นตอนนี้นะคะ มีประมาณ4ต้นนะคะทกลพเกียรติ EP นี้ให้ไปในราคา79 บาทจ้า ส่วนต้นนี้นะคะเป็นไม้ผ่า เขายังไม่มีชื่อนะคะเป็นลูกไม้ เขาจะมีสีเปรอะๆด่างๆ แบบนี้เลยนะคะ สีสวยแล้วก็มีเอกลักษณ์ เวลาเขาโตเต็มที่เขาจะมีลายแบบคล้ายๆลายหินอ่อนนะคะ แบบนี้เลยอัญญาบอนสีเลยเลือกมาผ่าทำจำนวน ค่ะ ลูกไม้ ให้ไปในราคากระถางละ50 บาทจ้า ส่วนต้นนี้นะคะมีชื่อว่าศิลานักปราชญ์ นะคะศิลานักปราชญ์หน้าปกตินะคะ ไม่ป้าย ไซส์แบบนี้เลยแต่พอเวลาเขาโตเขาก็เดี๋ยวเขาจะกัดสีนะคะสีเขาเริ่มมาแล้ว ศิลานักปราชญ์ให้ไปในราคา กระถางละ50 บาทจ้า เรามาดูกันที่ต้นนี้นะคะน้องมีชื่อว่าหยาดฝนนะคะ เขาจะเป็นลักษณะทรงใบเรียวนะคะแล้วก็จะใบใหญ่มากๆเลยนะคะ หยาดฝน เป็นไม้ฟอร์มกอที่ให้ลูกดกนะคะ หยาดฝน EP นี้ให้ไปในราคา50 บาทจ้า เดี๋ยวทางอัญญาบอนสีเทียบกันให้ดูนะคะ ต้นนี้น้องมีชื่อว่าหยาดฝน นะคะลักษณะพื้นใบเขาจะเป็นสีเขียวมีจุดแดงแบบนี้นะคะ ส่วนต้นนี้ต้นที่เห็นมีชื่อว่าหนุมานเชิญธงนะคะ นี่เลยเดี๋ยวเทียบให้ดูนะคะแต่ว่าลักษณะทรงใบเขาก็จะคล้ายๆกันต่างกันที่สีแล้วก็ที่จุด นะคะ สำหรับหนุมานเชิญธงนะคะ EP นี้ให้ไปในราคา79 บาทจ้า ไซส์แบบนี้เลยนะคะโตแล้ว หนุมานเชิญธงจ้า เรามาดูต้นนี้นะคะ น้องมีชื่อว่าพญามน เป็นไม้โทน หนึ่งในไม้โทนเข้มนะคะ เข้มๆดุๆ ไซส์แบบนี้เลยพญามน EP ที่ 25 ให้ไปในราคา 50 บาทจ้า สำหรับต้นนี้นะคะ น้องมีชื่อว่าม่านชมพู ใบดกๆนะคะ ฟอร์มเตี้ยๆ ใบดกใบหนาแข็งแรงนะคะ ไซส์แบบนี้ รากเดินดีทะลุกระถางสำหรับม่านชมพู ให้ไปในราคา 79 บาทจ้า ลืมแจ้งค่าจัดส่งนะคะในต้น EP กรณีค่าจัดส่งเช่นเคยเหมือนเดิมนะคะในทุกๆ EP กรณีโอนจะกี่ต้นก็ได้เหมาให้ไปเลยนะคะ 50 บาท กรณีเก็บเงินปลายทาง จะกี่ต้นก็ได้เช่นกันนะคะ เหมาให้ที่ 70 บาทนะคะสำหรับค่าจัดส่ง ม่านชมพูกระถางนี้ให้ไปในราคา 79 บาทจ้า ต้นนี้นะคะมีชื่อว่าตะละแม่กุสุมานะคะ ตะละแม่กุสุมาเวลาเขากัดสีแล้วนะคะเขาก็จะเป็นกระดูกสีชมพูอ่อนๆนะคะ พื้นใบเขาก็จะสีชมพูอ่อนๆเช่นกัน นะคะ ตะละแม่กุสุมาให้ไปในราคา 50 บาทจ้า ต้นนี้นะคะน้องมีชื่อว่าเทพสายรุ้งนะคะ เอาไป ในราคา 50 บาทนะคะ ก็จะมี ด่างๆนิดๆหน่อยๆนะคะ แบบนี้เลย เอาเป็น ขายในนามเทพสายรุ้งแผงเขียวแล้วกันนะคะ เอาไปเลี้ยงลุ้นๆสวยๆกันไปเลยนะคะ เทพสายรุ้งในราคา 50 บาทจ้ะ สำหรับบอนต้นนี้นะคะ น้องมีชื่อว่าเปาบุญจิ้นนะคะ เป็นบอนเก่าบอนโบราณนะคะ เปาบุญจิ้นให้ไปในราคา 50 บาทเลยจ้า เรามาดูกันที่ต้นนี้กันเลยนะคะ นี่เลยสวยๆ หน้าแบบนี้เลยนะคะ น้องมีชื่อว่ารุ่งสุรี นะคะ รุ่งสุรีให้ไปในราคา 79 บาทจ้ะ ต้นนี้นะคะมีชื่อว่าหนุมานจองถนน นะคะ จองถนนสีจะเริ่มมาแล้วนะคะ ไซส์แบบนี้เลย หนุมานจองถนนให้ไปในราคา 50 บาทจ้า เรามาดูกันที่กระถางนี้นะคะท่านเท้าจุลพลนะคะ แบบนี้เลย เท่าที่หาเจอตอนนี้มีอยู่3กระถางนะคะ จุลพล EP นี้ให้ไปในราคา79 บาทจ้า ต้นนี้นะคะน้องนางมีชื่อว่าจอมทัพ นะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ ยังไม่มีนะคะเผื่อสนใจเนาะ จอมทัพนี่ให้ไปในราคา 40 บาทเนาะสำหรับ EP ที่ 25จ้ะ จอมทัพในราคา 40 บาทจ้า ต้นนี้นะคะมีชื่อว่ากุมภกัน นะคะสำหรับบอนโบราณ กุมภกันกระถางนี้ไซส์ประมาณนี้เลยนะคะกุมภกันให้ไปในราคา 50 บาทจ้ะ ลูกค้าที่สนใจก็แจ้งชื่อนะคะแล้วก็แจ้ง EP ให้กับพ่อค้าเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปให้เลือกอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับต้นนี้นะคะมีชื่อว่าสอพิญญา สอพิญญาให้ไปในราคาพิเศษพิเศษเท่ากันกับจอมทัพไปเลยนะคะสอพิญญาให้ไปในราคา40 บาทจ้า เนื่องจากบอนที่ทางอัญญาบอนสีนะคะนำมาแบ่งปันเป็นบอนที่ เราเลี้ยงเองผ่าเองนะคะดูแลเองบางครั้ง ราคา บางครั้ง เขาเรียกว่า ราคาเราก็สามารถกำหนดเองได้นะคะแต่ว่าบางต้นที่ทำยากหรือว่าจำนวนยังน้อยค่ะราคาก็ยังสูงอยู่เนาะขึ้นอยู่กับ จำนวนแล้วก็ การขยายพันธุ์นะคะว่าเขาเติบโตได้ไว ผ่าหัวได้เยอะหรือว่าแยกหน่อได้ไวแตกต่างกันยังไงนะคะราคาจึงต่างกัน สอพิญญา40 บาทจ้า ต้นนี้นะคะน้องมีชื่อว่าม่วงมงคล ไซส์นี้กระถาง4 นิ้วนะคะ กัดสีมาแล้วนะคะน้องเป็นบอนโทนสีม่วงนะคะ การแข็งแรงใบแข็งแรงใบหนาม่วงมงคล EP นี้ให้ไปในราคาพิเศษเช่นกันดีกว่านะคะ40 บาทจ้า ต้นนี้น้องมีชื่อว่าม้ากันทกะนะคะ ม้ากันทกะให้ไปในราคา 50 บาทจ้า เดี๋ยว EP นี้เรามาปิดท้ายกันที่ บอนสีต้นนี้นะคะที่มีชื่อว่า ไตรภพ นะคะ ไตรภพให้ไปในราคาพิเศษ 50 บาทจ้า สำหรับ EP ที่ 25 นะคะ เราก็ขอปิดท้ายกันด้วยต้นแม่พันธุ์สวยๆนะคะ ชุดนี้ ทุกต้นนะคะ พร้อมผ่าทำจำนวนแล้ว เนื่องจากว่า เห็นใบน้อยๆอย่างเงี้ยค่ะ แม่ค้าจะขยันนะคะ เอาใบออก นี่นะคะ จะไม่ค่อยเหลือใบเขาไว้เยอะนะคะ เพราะว่า ถือกล้องด้วยนะคะ เอาออกลำบากเดี๋ยวเขาหักนะคะแม่ค้าก็จะ เหลือใบไว้ก็คือ ประมาณ 2-3 ใบให้เขาลงหัวนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ติดอากาศหนาวนะคะ ชุมแพก็จะอยู่ที่ประมาณ 14-16 องศา อากาศยังหนาวอยู่นะคะ เราเลย ยังไม่ผ่าทำจำนวน อันนี้มีชื่อว่าองค์หญิงอนัญญาพนาวัน ผ่าทำจำนวนแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาแบ่งกันนะคะ ต้นนี้ก็เป็นต้นแม่บางใหญ่นะคะ ที่เรามีแบ่งปันใน EP ก่อนหน้านะคะ บางใหญ่ นี่เลย ตัวนี้ก็พร้อมผ่าอีกรอบหนึ่งแล้วนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะจะเป็นในส่วนของนำโชคนะคะ ผ่าทำจำนวนไปแล้ว นี่มีหน่อแล้วนะคะ ก็ยังไม่ได้แยกหน่อ เดี๋ยวรอให้อากาศ ร้อนๆขึ้นมาอีกหน่อยเนาะ นะคะต้นนี้ก็องค์หญิงทอฝันนะคะ องค์นี้ก็ ส่วนต้นนี้ก็จะมีชื่อว่าเนี่ยค่ะ น้องมีชื่อว่าเรียกทรัพย์ใบกลมๆนะคะ ให้หน่อค่อนข้างที่จะ เยอะแล้วนะคะ คือการที่บอนสีให้หน่อนั้นก็คือว่าการบ่งบอกอีกอย่างหนึ่งนะคะ ว่าน้องพร้อมผ่าทำจำนวนได้แล้ว และสำหรับ EP นี้ก็ต้องขอสวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ใน EP หน้า ก็ต้องขอสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ